ก่อนเข้าซีนเนี่ยแกจะชอบมาซิทอัพแล้วก็วิดพื้นนะฮะ
ครับ อ่า
ให้กล้ามของแกชัด
ให้คือเวลาวิดพื้นเนี่ยคือกล้ามมันจะขึ้นเลย
อืม กล้ามมันจะขึ้นไม่พอถ่ายกับนางเอกมิวสิกนางเอกมิวสิกเนี่ยเป็นนางเอกใหม่
ครับ
ชื่อน้องอายขาวสวยหมวยอู้ขาวจั๊วแล้วเขาบอกว่าตอนเข้าฉากเนี่ยมีฉาก love scene กันด้วย
เริ่มสิ
love scene แบบ ตูมตามเนี่ยต้องดึงนางเอกมาอย่างกับในหนังของพิสารอัครเสรณี
ทุ่ม เออตบปุ๊บหัวหัว
จาก เด็กจากเด็กน่ารักน่ารักเนี่ยมีบทโหดตบจูบตบจูบ
ฮะ ครับผม
วันนี้ผมมีเบื้องหลังมาให้ดูกันด้วยดูกันเลยครับ
โอเคไม่เอาสากนะ
ตบจูบตบจูบ
ไม่เอา
สองคนหนึ่งความรักต่างหลงทางเพื่อมาเจอที่พักพิง อยากเล่าได้ไหมเขาทำไงตอนที่ทิ้ง ใช่อย่างที่คนนั้นของฉันทำไหม เราเจ็บมาพอแล้วจะใช้คำว่าสองเรายังเข้าใจ เมื่อต่างก็รู้รักมีค่ามากแค่ไหน ไม่มีวันทำร้ายจะอยู่เคียงข้างหัวใจ ให้โลกมีเรื่องรักดีๆเพิ่มขึ้นเรื่องหนึ่ง
โอ้ วงแขนกล้ามเป็นมัดมัดแม้น่าจะกัดแขนเล่นเบาๆ
น่าจะกัด แขนแขนแขนนางเอกนะแขนนางเอก
นี่นะฮะน้องตูมตามเดอะสตาร์นะครับโตขึ้นเริ่มมีกล้ามแล้วเขาบอกว่าในฉากที่ตูมตามนะฮะกระชากร่างนางเอกขึ้นมาจากทะเลเนี่ยเขาบอกว่าน้องไอที่เป็นนางเอกเนี่ยถึงกับเจ็บตรงนี้เพราะตูมตามเนี่ยซาดิสลากแรงเหลือเกินนะครับยังไงใครอยากชมนะฮะมิวสิกวิดีโอตัวเต็มของน้องตูมตามนะครับเจ็บของฉันเหงาของเธอเสร็จเมื่อไหร่
ครับ อ่า ครับผม อืม
โอ ไอ ซี เนี่ยจะเอามาให้ดู
ครับผม
แล้วก็น้องตูมตามเนี่ยนอกจากมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่เนี่ยผลงานเขาเยอะล่าสุดเนี่ยเขาไปเล่นละครด้วย
อ่ะ
สี่แผ่นดิน The Musical ที่เขามีข่าวว่าเลื่อนเพราะว่าน้ำท่วมเนี่ยจะเปิด
อ่าครับผม เป็นวันไหน
ให้ฉายนะฮะ
ครับ
ใครอยากซื้อตั๋วเข้าไปดูไปดูกันได้นะครับเขาจะเปิดโชว์นะฮะสามสิบพฤศจิกายนนี้
ครับผม อ่าก็
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะฮะตอนนี้ก็ยังมีว่างอยู่นะครับผลงานของน้องตูมตามเนี่ยเป็นเด็กน่ารักนะครับยังไงมีผลงานเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ ครับ
โอ ไอ ซี เนี่ยจะเอามาออกเรื่อยๆ
อ่า
จบข่าวนิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์เพื่อนซีตูมตามเดอะสตาร์เจ็ดรายการ
โอ้โห
แต่ตูมตามเนี่ยเป็นเด็กน่ารักจริงๆผมเคยไปสัมภาษณ์ที่กองซ้อมละคร
โอเค ยังไงยังไง ครับผม
เป็นเด็กธรรมชาติ
เด็กครับอ้าว
เด็กธรรมชาติมากเฮ้ย
ธรรมชาตินี่คือคือธรรมชาติยังไง
คือเป็นคนพูดเยอะอ่าพูดเยอะ
อ่าเป็นคน friendly เข้ากับคนได้ง่ายอัธยาศัยดี
friendly ปล่อยมุกปล่อยมุกต่อไปเนี่ยดังเท่าผมอะผมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอรอพี่บอยตะคนเกียรติผมแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว นี่ดังแล้วเหรอครับ โอ้ โอเค ตอนนี้ครับผมมีอีกหนึ่ง MV ซึ่งเป็นเอ่อโปรเจกต์ Love Status
อ่าจะค่ายบิ๊กไอค่ายบิ๊กไอ
ถูกต้องครับผม ผมได้มีโอกาสไปเล่น MV ให้เขาด้วยสำหรับเอ่อ Love Status
ครับผม
ครับผมแต่วันนี้เนี่ยผมมีเป็นผลอีกผลงานหนึ่ง
อีกผลงานก็เพลงนี้เนี่ยพระเอกเขารออยู่แล้วเขาเลยไม่จ้างคุณ
ใจไม่ต้อง
ของคุณเนี่ยต้องไปเล่น MV อุงอิงนู่น
อ่าอีก
สองเพลงห้าพัน
ถูกต้อง
ครับ
เออ
อ่ะต่อเลยครับ
โอเคครับกับเพลงนี้เลยครับ รักแท้หรือคนแก้เหงานาวินต้าครับ
ครับผม